แปลงที่ดินที่เราจะพามาชมวันนี้นะคะติดถนนสาธารณะเนี่ยถึงสองด้านเลยนะคะด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตและมีด้านข้างนะคะก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนลูกรังนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะเรามาอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านป่าหวายค่ะหมู่ที่หกตำบลบัวลายอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับแปลงที่ดินที่เราจะพามาชมวันนี้นะคะเป็นแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะที่มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะติดถนนสาธารณะเนี่ยถึงสองด้านเลยนะคะด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตซึ่งมีลักษณะสองช่องการจราจรนะคะยาวถึงสองร้อยแปดสิบเมตรเลยนะคะและมีด้านข้างนะคะก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนลูกรังนะคะมีความลึกความยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงที่ติดกับถนนสาธารณะด้านข้างนี่หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยนะคะที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงเป็นที่ดินแปลงใหญ่ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบสาม ไร่สองงานแปดสิบห้า ตารางวานะคะหรือ ยี่สิบสาม ไร่เกือบสามงานเลยนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นที่สูงนะคะไม่ไม่ใช่เป็นที่นานะคะเป็นที่ไร่ค่ะปัจจุบันก็ เป็นไร่อ้อยอยู่นะคะก็ตามภาพนะคะบริเวณส่วนทางด้านทางทิศใต้เนี่ยก็จะมีความสูงนะคะมีความสูงเป็นเนินสูงนะคะสูงกว่าระดับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะก็เป็นที่สูงนะคะส่วนที่อยู่ทางด้านทิศเหนือเนี่ยค่ะเป็นที่ไร่นะคะเป็นที่สูงที่สามารถที่จะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะก็จะมีประปาพร้อมแล้วนะคะตรงกันข้ามเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะมาสร้างบ้านสวนอยู่แล้วนะคะส่วนไฟฟ้านะคะตอนนี้ก็อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าเสาสุดท้ายเนี่ยมาก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรฝั่งทางด้านหมู่บ้านป่าหวายฝั่งนู้นนะคะของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านมาก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยมีเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราเลยค่ะ ค่ะพื้นที่ของเรานะคะก็จะมีลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินร่วนปนทรายนะคะเป็นที่ไร่ตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะมีความ slope ของพื้นที่จากด้านทางทิศเหนือ slope ไปยังทางด้านทิศใต้นะคะทางเหนือเนี่ยก็จะเป็นที่เนินสูงนะคะและ slope ไปยังทางทิศใต้นะคะ มีความกว้าง ตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะความกว้างที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยสองร้อยแปดสิบเมตรเลยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยที่มีหน้ากว้างมากๆนะคะ และ รูปแปลงเนี่ยก็จะเป็นรูปคล้ายสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะด้านฝั่งทางด้านทางทิศเหนือเนี่ยก็จะมีความลึกความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรและทางทิศใต้ฝั่งทางด้านนู้นนะคะก็จะมีความ ยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงทางทิศใต้ก็จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเมตรนะคะก็จะมีรูปแปลงคล้ายรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะก็เป็นรูปแปลงที่มีความสวยงามนะคะสำหรับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะที่ใกล้กับแปลงที่ดินของเรามากที่สุดก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบทเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะเป็นเส้นที่เชื่อมมาจาก ถนนมิตรภาพนะคะบริเวณแยก ตลาดหนองแวงไปยังตัวอำเภอบัวใหญ่ได้นะคะก็ของเรานะคะก็จะอยู่ห่างจากถนนทางหลวงชนบทเส้นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมาก็ประมาณเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็ทางที่เชื่อม มายังแปลงที่ดินก็จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดแนวนะคะทางเข้าออกสะดวกค่ะอยู่ห่างจากตัวอำเภอบัวลายเนี่ยมาก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะห่างจากตัวอำเภอบัวใหญ่มาสิบกิโลเมตรนะคะของเราก็จะอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอบัวใหญ่และอำเภอบัวลายนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลมาสองร้อยเมตรนะคะไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะที่ว่าการอำเภอบัวลายนะคะโรงพยาบาลบัวลายนะคะอยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะส่วนอำเภอบัวใหญ่ก็จะอยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะถนนมิตรภาพและตลาดหนองแวงเนี่ยก็อยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณสิบสามกิโลเมตรนะคะก็ ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพมากนะคะ เส้นทางเข้าออกเนี่ยสะดวกของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวโคราชมาก็ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ของเราจะอยู่มาค่อนๆทาง อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ห่างจากตัวโคราชมา เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ค่ะเป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆ ที่จะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อให้เช่าทำการเกษตรได้นะคะ จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะทำฟาร์มได้ค่ะทำสวนป่าก็ได้นะคะ หรือจะมาทำการเกษตรผสมผสานทำขุดลอกเป็นโคกหนองนาเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากพื้นที่ของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีดินดีนะคะ และที่สำคัญก็คือ น้ำใต้ดินบริเวณนี้เนี่ยเป็นน้ำจืดด้วยนะคะ เราสามารถที่จะเจาะบ่อบาดาลนะคะ และนำน้ำขึ้นมาใช้ทำการเกษตรได้ด้วยนะคะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบสาม ไร่ สองงาน แปดสิบห้า ตารางวานะคะ ปัจจุบันนะคะเอ่อเอกสารสิทธิ์เนี่ยติดภาระอยู่ที่ธกสนะคะ จึงต้องการ ขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ไลน์ของเราก็จะเป็น ไลน์แอดนะคะ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ